สวัสดีครับ วันนี้เอา เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาแบ่งปันให้ชมนะครับ นี่นะฮะที่วางอยู่ตรง หน้าเนี่ยนะครับ เป็นเบี้ยแก้ของ หลวงปู่บุญ นะครับ วัดกลางบางแก้ว เอา ลูกนี้ดีกว่า นี่นะฮะที่ดูง่ายๆ ที่ เป็นเบี้ยแก้เปื่อยนะ ไม่ได้ถักเชือกลงรักอะไรมา ก็เวลาไปรับจากมือหลวงปู่ก็จะเป็นเบี้ยแก้เปื่อยแบบนี้นะฮะ มีรอยจงรอยจาน เป็นลายมือของหลวงปู่บุญ นี่ฮะอย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้เปื่อยที่เขาใช้ลวด ถักแล้วก็ใช้ห้อยคอห้อยเอวอะไรพวกนี้อ่าสมัยก่อน นะครับ บางทีเขาก็มีเวลาเขาก็จะเอาไปถัก เชือก ถักเชือกลงรัก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเต็มเต็มใช่ไหม อย่างนี้ก็ถักเชือก นะฮะ เก่าปึกเลย นะครับ อันนี้ก็ถักเชือกลงรัก ลูกนี้ก็จะเป็น ตัวเอกเลยเพราะว่าเคยเคยลงบ่อยนะนี่ รอยจงรอยจานอันนี้ยังคาอยู่ข้างในเลยนะยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะเพราะมันติดกันอยู่มันอาจจะติดด้วยเออลักลักอย่างไม้อะนะเนี่ย ยังไม่ได้แกะออกแต่เห็นรอยจานเหมือนกันหมดทุกตัวจะต้องเหมือนกันหมดนะ รอยจานลายมือหลวงปู่บุญ นะฮะ เนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมครับ นี่นะยันยัน เถาะ นะโมพุทธายะนี่นะครับนี่นะฮะเนี่ย ยันนะโมพุทธายะยันอังนี่ไงยันอัง เนี่ย อ่ามันเหมือนล่อเรือสองตัวแล้วมีขีดนี่ก็มีเลขอยู่ข้างบน นะครับอันนี้ก็สามารถเอามาเทียบลายมือได้ นี่นะฮะ ยืนยันการันตีว่ารูปถ่ายนี้เป็นรูปถ่ายตัวจริงนะครับห้องภาพสุกัญญานี่เป็นตาปั๊มของห้องภาพในสมัยก่อนเลยนะถึงอยู่ ใกล้กับวัดเอ่อ วัดกลางบางแก้วนะห้องภาพนี้นะฮะผมไปสอบถามข้อมูลแล้วก็มีจริงนะครับเขาก็เพิ่งจะเลิก ลากิจการไป ไม่นานนี้เองนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เพราะนั้นก็จะมีรอยจานลายมือของหลวงปู่บุญให้เห็นนะครับ สามารถเอามาเทียบได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เล็กลงเพื่อที่พกพาสมัยก่อนเขาเวลาเขาพกพาไอ้อย่างเงี้ยมันพกพาไม่ได้มันเปียกมันหักมันพับมันโดนน้ำมันก็เสีย นะฮะไอ้อย่างนี้เขาก็เลยไปให้ช่างร้านกระจกเคลือบ เนี่ยปิดทับหน้าหลังอย่างเงี้ยก็พกพาได้แล้วใส่กระป๋องใส่กระเป๋าไปอ่า ฮะใส่ใน เป๋าเสื้อ หรือพกพาในกระเป๋า สตางค์ก็ได้แล้วแต่นะครับนี่นะฮะมันก็จะเล็กลง ก็จะไม่มีตาปั๊มเพราะว่าตาปั๊มมันใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูเห็นไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นตาปั๊มเนี่ยเขาก็จะเป็นบล็อกเดียวตาปั๊ม มันจะใหญ่เห็นไหม มันใหญ่กว่ารูปปั๊มไปมันก็ดูไม่สวย และมันก็อาจจะไม่เห็น รอบๆนะครับนี่นะฮะก็เอามาเปรียบเทียบให้ดู เหมือนกันนะครับตาปั๊มเดี๋ยวจริงมันมีนะรูปถ่ายเนี่ยแต่บางที่เขาก็ ไม่เล่นอีกเออ ดูไม่นั่นยังไปสวดเขาเกอีก นี่ตาปั๊มเห็นไหมครับห้องภาพเดียวกันน่ะเนี่ยนี่หลวงปู่เพิ่ม นะห้องภาพสุกัญญานครชัยศรีเหมือนกันนะครับอ่านี่ แล้ววัดแต่ละวัดนี่เขาก็อยู่ใกล้กัน ไม่ไกลไม่ไกลกันมาก ไปไหนวะนี่มีนี่อีกนี่ เห็นไหมฮะเนี่ย ผมว่าเต๋ อ่าก็นครชัยศรีเหมือนกันนครปฐมนครชัยศรีฮะ ขับรถเลยไปหน่อย นะ ที่อยู่ติดกันเนี่ย ในละแวกเดียวกันแล้ว ห้องภาพเนี่ยเป็นห้องภาพที่เกจิอาจารย์ทั้งหลายจะมาถ่ายรูปกันเยอะนี่เห็นปะ เนี่ยเอามาให้ ให้ดูกันเลยอ่า อันนี้ก็จะมีรอยจานกันเห็นปะ เนี่ย รอยจานของผู้เพิ่มนี่ก็มีรอยจาน ของพ่อเต๋ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรอยจานเป็นจานหมึกอ่า แต่ไอเซียนที่เขาได้รูปภาพเขาเขาไม่เอาตาปั๊มอย่างนี้นะเนี่ยทั้งๆที่ตาปั๊มนี่เป็นหลักฐานชัดเจนนะเออแท้ไม่แท้นี่เป็นหลักฐานชัดเจนแต่เขาไม่ได้หรอกนะเขาจะต้องเอาไม่มีตาปั๊มแล้วก็จะเป็นจานดินสอ เออก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> เออขนาดทางทางเจ้าหน้าที่ทางทางทางวัดเขายังบอกเราโอ้ หาไม่ได้ยังไงอย่างนี้ ห้องภาพนี้มันก็อยู่ตรงนี้เองเขาก็ชี้ไปมันก็อยู่ไม่ไกล อ่ะ ก็จะเอามาเปรียบเทียบ เอ้าเดี๋ยวมานั่นแล้วก็จะให้ดูอีกนี่ชิ้นหนึ่งนี่เอาพยันหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ยันธงนะจานดินสอมันก็จะจางหน่อยละเนี่ย เป็นผ้า ยันธง เป็นจานดินสอนะ ก็เก่าอ่ะเก่าปึกเลยก็เอามาเทียบลายมือได้ เนี่ยอ่ะเนี่ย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  เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ลายมือหลวงปู่บุญเลย ผ้าก็ยังเป็นผ้าดิบอ่ะ นี่เทียบเห็นไหม อ่าลายมือเดียวกัน นี่เห็นไหมนี่นี่ยันอัง นี่เป็นยันอังเนี่ยเหมือนเหมือนรอเรือสองตัวแล้วมีไอ้กลมๆอะลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ย อังเนี่ยยันเทาะนโมพุทธายะเนี่ยเห็นปะ เออ แล้วมันจะมียันอะด้วยนะ เฮ้นี่นี่นั่นนี่นี่นี่อะ รอเรือสองตัวอันนี้คมๆเลยนะเห็นไหม ลายมือเดียวกัน นะ ง่ายนะเล่นตามหลักฐานง่ายๆแต่ไปเล่นเล่นไม่เล่นตามหลักฐาน เล่นตามเซียนนะโอ้โห เล่นยาก หายากด้วยเพราะเขาไม่มีมาเปิดดูด้านในเขาไม่มีหลักฐานคุณก็ต้องไปดูลักษณ์เนี่ยเอง แล้วให้เขากำหนดเอาเกแท้ เนี่ยยันอ่างนี่ชัดเจนนะเนี่ยคาถา นะคาถานี่เป็นคาถา เนี่ย อรหังภควานะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุ นะชาดิตินี่ยันเทาะ เดี๋ยวจะให้ดูยันเทาะเห็นไหมลายมือเดียวกันปะ เนี่ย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 มาเนี่ยเทาะมหาพรหม อ่าอันนี้นี่ยันนี่ดีนะเนี่ยเนี่ยอันนี้ให้ดูนี่อีก เนี่ยทุกอย่างอ่ะพยงพยานกันเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะฮะอันนี้จะเป็นยันที่เกี่ยวกับ สุขภาพเลยนะอายุยืนเลยนะโรคภัยไข้เจ็บไม่มีหรอกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยันเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยในนี้จะมีครบ เครื่องรางนี่บอกได้เลยว่าครบทั้งเมตตาทั้ง มหาอุดอุตตมะ อุดป้องกันแคล้วคลาด นะครับ โภคทรัพย์เนี่ยยันเทาะมหาพรหมเนี่ย นี่เกี่ยวกับโภคทรัพย์เลยเนี่ยแล้วก็ในยันนี้อันนี้ยันนโมพุทธายะนะฮะมหาอุตตมะ นะอุดมอุดมสมบูรณ์อ่ะความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์ นี่นะฮะ เนี่ย มันชัดเจนหลักฐาน ยิ่งพยัญเนี่ยเขาจะลงไว้ครบเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่ชัดเจนเลย เป็นลายมือเดียวกันหมด ก็เอามาเปรียบเทียบไปดู เบี้ยตัวเนี้ยมันจะเห็นชัดเพราะว่ามันจะเก็บไว้มีคนมาขอแบ่งไปเยอะอะแต่ผมไม่ให้อะเพราะว่า เอาไปแล้วมันก็ไม่มีตัวอื่นที่จะมา ทำคลิปให้ดูเพราะว่ามันมีความชัดสมบูรณ์นอกจากว่าเอออย่าง ตัวอื่นๆเนี่ยอ่าเราก็แบ่งให้มันก็ดูง่าย แต่ความชัดอะไรมันก็จะน้อยลงเพราะว่าโดน เนี่ยเห็นไหม อันนี้มันก็จะไข ตะกั่วคาบอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นปกคลุมมันก็จะไปทับรอยจานเยอะอย่างเงี้ย เวลามันมาทำคลิป <laughs> มันไม่ค่อยเห็นเนี่ย อ่าแต่ถ้ามาลองดูตัวจริงองค์จริงเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเจน เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะให้ดู เนี่ยเห็นไหมฮะอุ๊ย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  โทษทีครับ มันจับไม่ถนัดเนาะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวเดียวกันไง จานเดียวกันเห็นปะ นี่อันนี้ นะครับ เนี่ยหลวงปู่บุญใต้ท้องเบี้ยตรงเนี้ย ก็จะต้องเป็นยัน เอ่อนโมพุทธายะทุกตัวอ่าเท่าที่ผมเปิดผ่ามานะและเท่าที่เห็นมานะทุกตัวจะเป็นเหมือนกันหมดยันจะเหมือนกันหมดนะจานรอบ รอบเบี้ยเลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างจานยันขอบอ่ะ เห็นไหม เนี่ย บางทีมันก็วางวางมือไม่ถนัดเนี่ยเทียบให้ดูเห็นไหมครับเนี่ย ลายมือเดียวกัน ลายมือเดียวกันฟอนต์เดียวกันดูง่ายๆเลย เห็นไหม นี่ยันเทาะมหาอุด นี่เป็นกลมๆเนี่ยเหมือนเลขสองนั่นเห็นป่ะเนี่ย นะเนี่ยเนี่ย อ่าตำแหน่งเดียวกันเนี่ยท่อมหาพรหมอะเหมือนเลขสองไทยแล้วหางขึ้นข้างบนเห็นป่ะ เนี่ยเหมือนเลขสองไทยแล้วหางขึ้นข้างบนไปอันนี้ท่อมหาอุดเห็นป่ะแล้วก็จะเป็นวงกลมมาจบที่ด้านขวามือเนี่ยท่อมหาอุด มาจบที่ด้านขวามือปลายจะต้องมาอยู่ด้านนี้แถวนี้เนี่ยประมาณนี้เนี่ยคือลายมือของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ผมศึกษาสะสมตามหลักฐานนะครับเนี่ย แต่ถ้าคุณไป ศึกษาจากเซียนเขาก็นู่นน่ะคุณก็เห็นแต่ลักแต่เชือกอ่ะข้างในอ่ะ คุณไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกแล้วมีอย่างนี้ให้ดูหรือเปล่า นะฮะนี่อย่างอันนี้ก็จะเป็นลูกที่ผมเปิดผ่าดู ตอนนี้แสงมันแรงไปหน่อยสาย ทำคลิปสายเพราะไม่ได้ทำนานแล้วด้วยอ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกที่เปิดผ่าดูแต่มันก็ยังคาอยู่ข้างในเห็นชัดเจนเนี่ยรอยจานนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมเห็นขงเห็นไขเห็นตะกั่วเหมือนกันหมดทุกชัดเจน ดูลักเลยไหม นะเนี่ยก็รักแห้งแกกเลย ขางโป๊กเลยนะเนี่ยรักแดง เหี่ยวย่นเป็น เหี่ยวอะเหี่ยวย่นนะ หนังคนแก่เลยเนี่ยเหมือนกันลูกนี้ก็อีกลูกแต่ลูกนี้ยังไม่ได้เปิด ดูข้างนอกจะสดมันๆนะเนี่ยแต่พอส่องดูแล้วเป็นไง เห็นไหม อันนี้มันเหมาะสำหรับคนดู ดูรักเป็นนะ เออแต่พอดูรักไม่เป็นเอาไปก็จะ เอาไปให้คนอื่นเขาดูสวดอีกมาอีกยุบ ไปให้พวกเซียนดูสวด มานี่ยุบเลย เสียเสียขวัญกระเจิง เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย ก็แบบเดียวกัน เหมือนกันเลยเนี่ยสภาพเหมือนกันเนี่ย สองลูกนี้ ต่างกันว่าเปิด เปิดกับไม่ยังไม่เปิดเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่าไม่ต่างกันเลยนะเหี่ยวย่นเลยรักแดง อ่ะลูกนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย เออเหมือนกันเลย ดูมุมอื่นมั่ง นะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเห็นชัด เหมือนกันเอา โทษที เนี่ย เดี๋ยวก็จะให้ดูข้างใน แต่อันเนี้ยผมก็จะไม่ไม่เปิดออกมานะเอาเท่าที่ได้นะบางทีกล้องมันก็วางไม่ได้เลย เนี่ยจะเห็นเลยนะเนี่ยรอยตรงรอยจานคาถานะครับ นะเอ็นของขายตะกั่ว นะครับ ชัดเจนนะฮะเนี่ยร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีแล้วล่ะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว อ่ะให้ดูลูกนี้ ส่องให้ดูมากเมื่อกี้ยังไม่ได้ส่องให้ดู อืมครับ นี่ จานในมือคมๆ ตะกั่วด้านในเห็นไหมครับ นี่ ยัน อ่ะ นี่อันนี้จะเป็นรอยต่อตะกั่วสองแผ่นด้านบนกับด้านล่างเห็นไหมจานรอบเลยเต็มเลย ทุกองค์ นะครับ นี่ อย่างนี้แขวนแล้วห้อยแล้วสบายใจครับ ไม่ต้องมาพะวงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเดิมๆชาวบ้านเขาพกใช้มาเนี่ยเห็นไหม ว่าเก่าไหม แห้งเหี่ยว หดเลยเนี่ยดูตะกั่วเป็นสีอะไรแล้วเนี่ยน้ำตาลไหม้ละ นะพื้นผิวนี่เหี่ยวเลย แต่ก็ยังเห็นรอยจานอยู่ นะครับเนี่ยจานลายมือหลวงปู่บุญชัดเจน เนี่ยยันเทาะมหาพรหมเนี่ยเห็นชัดเจน นะคาบไขสนิมคาบไขตะกั่วสนิมทองแดงเนี่ยก็มีให้เห็นเนี่ยสนิมเขียวเนี่ยสนิมหยกเห็นป่ะเนี่ย อ่า อืมนี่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 คือยันเทาะนี่ เนี่ยยันเทาะเกี่ยวกับ ป้องกันโรค เมื่อกี้ ที่เอามาเทียบนี่ให้ดู ไปไหนละ เมื่อกี้ที่เทียบให้ดูนี่ไงนี่ไงนี่ไง เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย ตรงนี้ก็ได้อ่ะนี่เหมือนกันเลย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไหนว่า เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง เห็นไหมนี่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  เอ้ยกลับหัวกลับหาง นี่ นี่นี่ชัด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  นี่เห็นไหม เนี่ย นี่ นี่ยันเทาะเอ เทาะเกี่ยวกับป้องกัน โรค นะฮะโรคร้ายแรง เวลาเข้าป่งเข้าป่าที่เขาว่าสามารถป้องกันโรคมาลาเรียอะไรได้อะเคยเคยเคยได้ยินไหม อ่าไข้ป่าเนี่ยก็เนี่ยแหละกระยันนี่แหละฮะยันตัวนี้นะฮะ แล้วก็อ่ะต่อไปก็จะให้ดูที่เอาโอเคก็จะใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่ก็จะให้ดูความเก่าแต่ตัวนี้ไม่ได้เปิดผ่านะแต่มันก็ เก่าขนาดนี้เลยอ่ะ ให้ดูเชือกดูรักเห็นป่ะเป็นรักแดงนะครับเหี่ยว เหี่ยวย่นปึกปักนะครับนี่นี่แล้วให้ดูนี่ ที่เวลาเขาจุ่มรักอ่ะเขาจะจุ่มไปหมดเลยนะทั้ง ทองดงทองแดงอะไรเนี่ยแล้วนี้มันก็โดนออกไซด์มันขึ้นปกคลุมกิน เดี๋ยวนะ กล้องมันยังไม่โฟกัส สักแป๊บ เห็นไหมครับ เนี่ย เออเห็นป่ะ ทองแดงนี่ก่อนเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยทองแดงก่อนเลย อันนี้ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูอ่าสวยๆ นะฮะของเก่าหายากนะ ไม่มีใครบอกไม่มีใครเอามาทำอย่างนี้ให้ดูนะผมบอกได้เลยนะอ่าเนี่ย เพราะว่าเบี้ยตวงนี่ราคาเขาขายกันนี่ตวงราคาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เลยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายๆเนี่ยเนี่ยจะไปตกอยู่มือเซียนนี่เท่าไหร่คุณว่ากี่หมื่นหลักแสนก็มีนะสวยๆนะ เออเพราะพวกนี้เวลามันไปอยู่ มือตัวใหญ่โปรไฟล์ดีแล้วราคาเขากำหนดเองแล้วแหละ นะครับ อืม พอใจราคาไหนแล้วก็ ว่ากันไปนะการซื้อการขาย ราคาไม่มีตายตัว นะครับนี่นะฮะเนี่ยสวยๆปึกปักอ่ะโอเควันนี้ก็เอามา แบ่งปันให้ชมกันไอ้ลูกนี้เดี๋ยวผมก็จะพกใช้เองเนี่ยลูกเนี้ย นะผมผมพกทีเป็นพวงเลยนะ <laughs> อ่าผมพกทีหลายลูกอ่ะสี่ห้าลูกอย่างเงี้ยโอ้โห ทั้งหลวง หลวง หลวงปู่บุญหลวงปู่รอดผมพกที หลายลูกนะหลายลูกเลยชอบชอบ มีความรู้สึกแล้วชอบแล้วอุ่นอ่ะ อุ่นใจนะไปไหนมาไหนมันสบายเราก็ไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยเรียกว่า ลมเพลมพัดลมเข้าของคุณไสยเราทำมาค้าขายอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีการ ไม่ชอบไม่ถูกใจนะโอ้โหเขาก็ทำใส่กันให้ว่อนว่อนว่อนเนี้ยเราก็ต้องมีของแก้ของกันใช่ไหม เนี่ยเบี้ยมันดีทั้งแก้ดีทั้งกันเนี่ยเขาถึงชื่อเบี้ยแก้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีแล้วพบกันใหม่นะฮะโอกาสหน้า